สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เนื่องจากว่าโรงเรียนสวนรัฐวิทยานั้นจะมีการจัดงานปั่นเพื่อสวนรัฐหรือ Bike for สวนรัฐ ในวันที่ 28 สิงหาคม 2559 ในเวลา 8 นาฬิกานะครับ เราได้จำหน่ายเสื้อไปทั้งหมด 1,300 ตัวด้วยกัน วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานปั่นเพื่อสวนรัฐครับ เราจะนำรายได้ทั้งหมดนั้นหลังจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมาทำสนามเด็กเล่นให้กับนักเรียนในโรงเรียนของโรงเรียนสวนรัฐแล้วก็ลูกหลานๆในแถบบริเวณนี้ด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องที่อยู่ในบริเวณสวนหลวง หรือพี่น้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ก็คงจะมาร่วมงานด้วยกันนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ 28 สิงหาคมนี้ครับ เจอกันที่ โรงเรียนสวนรัฐวิทยากับปั่นสร้างปันสุข เรามาร่วมกัน ปั่นจักรยานเพื่อจะสร้างสนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆของโรงเรียนสวนรัฐวิทยานะครับ ซอย พัฒนาการ 20 และทุกท่านนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของ Bike for สวนรัฐครั้งที่ 1 ครับ 28 สิงหาคมนี้แล้วเจอกันครับ
จักรยาน ให้อะไรกับเราได้หลายอย่างทั้งด้านสุขภาพ แล้วก็ เพื่อน มิตรภาพระหว่างทางครับผมนายอับดุลกอเดรบุญประธรรม จากทีมสาวลอยไบ วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม ขอเชิญพี่น้องที่มี ความรักในการปั่นจักรยาน ปั่นสร้างปันสุขให้กับน้องๆอนุบาลโรงเรียนสวนรัฐนะครับผม
ครับเรียนเชิญพี่น้องนักปั่นทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกหลานของเรานะครับ วันที่ 28 สิงหาคม อย่าลืมนะครับ งานปั่น ของโรงเรียนสวนรัฐครั้งที่ 1 ปั่นสร้างปันสุขให้กับเด็กๆครับ เรียนเชิญทุกคนนะครับ
มาร่วมกันปั่นจักรยานกับพวกเราในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2559 นี้ ก็เวลาช่วงเช้านะครับ ก็ มาร่วมกันปั่นสร้างปันสุขให้กับ นักเรียนโรงเรียนโสรวิทยาเพื่อสร้างสนามเด็กเล่นสร้างให้ รอยยิ้มให้แก่เด็กๆของโรงเรียนโสรวิทยานะครับ ก็ขอโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมกันปั่นให้มากๆนะครับขอบคุณมากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ 28 สิงหาคม 2559 นะครับ เรามีนัดกันที่ Bike for สวนรัฐครั้งที่ 1 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เพื่อ สร้างสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนครับ ขอไลค์1ไลค์ครับทุกคนครับ
วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม อย่าลืมมาพบกันนะครับ
แล้วเจอกันครับ
ไปฟอ
สวนรัฐครั้งที่หนึ่ง
28 สิงหาคมอาทิตย์นี้นะครับ มาพบกันสังสรรค์คนจักรยาน ได้สุขภาพได้บุญเพื่อเด็กๆเยาวชนของเราอย่าลืมนะครับ
สวัสดีค่ะ